สวัสดีครับวิดีโอนี้นะครับผมคุณนัทจะมาสอนวิธีการใช้ Excel เพื่อช่วยในการจัดทำเงินเดือนนะครับ ในการจัดทำเงินเดือนนะครับโปรแกรมนี้เนี่ยเรียกว่าครบมากนะครับในการช่วยบริหารจัดการเงินเดือนของบริษัทเล็กๆที่มีพนักงานไม่เกิน100คนนะครับ ระบบของโปรแกรมนี้จะมีอะไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยก็คือมีในเรื่องของทะเบียนเงินเดือนนะครับสามารถคำนวณภาษีเงินได้หักณที่จ่ายตามอัตราก้าวหน้าได้นะครับ กรณีที่พนักงานเนี่ยมีรายได้แต่ละเดือนไม่เท่ากันนะครับก็สามารถคำนวณได้ด้วยนะครับสามารถออก payroll slip นะครับจัดทำประกันสังคมนะครับจัดทำภ.ง.ด.1นะครับ ยื่นผ่านระบบ e-filing ได้เลยนะครับ ออกหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่ายพนักงานแล้วก็ยื่นภ.ง.ด.1ก ได้หมดเลยนะครับก็เรียกว่าครบมากสำหรับในเรื่องของการจัดทำเงินเดือนแล้วนะครับ เราไปดูโปรแกรมนี้ดีกว่านะครับว่าใช้งานกันยังไงนะครับในส่วนของแท็บสีเขียวทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้นะครับเราจะไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันเลยนะครับยกเว้นคุณจะต้องการแก้ไขแบบฟอร์มนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับในแท็บสีเหลืองเนี่ยจะเป็นแบบสอบถามค่าลดหย่อนนะครับในส่วนนี้นะครับเวลาที่คุณมีพนักงานใหม่เนี่ยคุณก็ปริ้น หน้าตา ฟอร์มนี้ไปได้เลยนะครับเพื่อให้พนักงานกรอกข้อมูลค่าลดหย่อนของตัวเองนะครับว่า เขาเนี่ยมีค่าลดหย่อนอะไรบ้างเพื่อจะได้ใส่ค่าลดหย่อนเข้าไปให้ครบถ้วนในโปรแกรม Excel นี้นะครับจะทำให้คำนวณ ภาษีหักณที่จ่ายนะครับในเรื่องของเงินเดือนได้อย่างแม่นยำมากขึ้นนะครับ อันต่อมานะครับในแท็บของ Info นะครับ จะเป็นการกรอกข้อมูลของ บริษัทเรานะครับว่าบริษัทเราชื่ออะไรอยู่ที่ไหนนะครับรหัสไปรษณีย์อะไร ลำดับสาขาที่ทำเงินเดือนนะครับถ้าเป็นสำนักงานใหญ่ก็กรอกศูนย์ไปให้หมดนะครับ เลขประจำตัวผู้เสียภาษีนะครับเลขที่นายจ้างนะครับปีที่ใช้โปรแกรมนี้นะครับโดยในนี้เราจะกรอกเป็นปีคริสตศักราชนะครับแล้วก็ ชื่อนามสกุลของกรรมการเบอร์ติดต่อนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นการตั้งค่าของประกันสังคมนะครับในการคำนวณประกันสังคมเนี่ยค่าจ้างขั้นต่ำกี่บาทค่าจ้างสูงสุดกี่บาทนะครับแล้วก็อัตราสมทบของนายจ้างและลูกจ้างเนี่ยอยู่ที่ร้อยละ เท่าไหร่นะครับซึ่งในส่วนนี้ครับเราสามารถไปกำหนดละเอียดได้ในแต่ละเดือนเพราะว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าอัตราเงินสมทบเนี่ยประกันสังคมมีการลดเรทลงใช่ไหมครับจาก 5% เหลือ 1.5 อะไรพวกนี้ครับเราจะไปกำหนดในแต่ละเดือนได้อีกนะครับ ต่อมานะครับพอเราทำแท็บ Info เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าสมมุติว่าคุณใช้โปรแกรมแล้วมีปัญหาบั๊กอะไรคุณก็แจ้งมาได้ที่เพจของผมเลยนะครับ Inbox มาให้เราช่วยแก้บั๊กให้นะครับ แท็บต่อมาจะเป็น Name List นะครับ Name List เนี่ยจะเป็นข้อมูลพนักงานของเรานะครับว่าเรามีพนักงานกี่คนก็กรอกในส่วนของชื่อ คำนำหน้าชื่อชื่อสกุลเลขที่บัตรประชาชนที่อยู่นะครับ วันเดือนปีเกิดอันนี้ไม่ได้บังคับนะครับแต่จะกรอกหรือไม่กรอกก็ได้นะครับช่องที่บังคับก็จะเป็น วันที่เริ่มงานนะครับแล้วก็ วันที่ลาออกถ้ามีนะครับ แล้วก็ตำแหน่งพนักงานอันนี้ไม่บังคับนะครับกรอกหรือไม่กรอกก็ได้ ฐานเงินเดือนอันนี้บังคับนะครับต้องกรอกฐานเงินเดือนด้วย อัตรากองทุนนะครับกรณีที่คุณมีการให้ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพพนักงานนะครับคุณก็ต้องมากรอกว่าพนักงานเนี่ยจะต้องถูกหักเงิน เข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อันต่อมานะครับ ก็มากำหนดนะครับว่าพนักงานเนี่ยมีประกันสังคมหรือไม่นะครับถ้าไม่มีระบบก็จะไม่ได้คำนวณหักประกันสังคมให้ถ้ามีก็จะคำนวณหักประกันสังคมนะครับ แล้วก็พนักงานบางท่านเนี่ยที่มีในเรื่องของกยศนะครับก็คือ ในปี 63 เนี่ยทางกยศนะครับก็บอกว่า ใครที่มีลูกจ้างที่ติดหนี้กยศนะครับนายจ้างจะต้องทำหน้าที่หักเงินกยศ ให้ลูกจ้างด้วยนะครับซึ่งโดยทั่วไปแล้วก็กยศก็จะกำหนดมานะครับว่าหักเงินปีละกี่บาทนะครับเช่นบอกมาว่าปีละ 12,000 นะครับถ้าเรากรอกไปปีละ 12,000 เพราะฉะนั้นต่อเดือนเขาก็จะโดนหัก 1,000 บาทนะครับ ภาษีหักณที่จ่ายนะครับ ถ้ากรณีที่ เราไม่อยากคำนวณตามอัตราก้าวหน้านะครับเช่นบางพนักงานบางท่านเนี่ยมีอภิสิทธิ์เช่นกรรมการบอกว่าอยากโดนหักแค่เดือนละ 2,000 บาทนะครับเราก็ต้องคำนวณว่า ปีนึงเนี่ยมันจะกี่บาทถูกไหมครับปีนึงก็จะ 24,000 แล้วก็ 24,000 กรอกไปเลยพอไปหักรายเดือนนะครับมันก็จะโดนหัก 2,000 บาทต่อเดือนนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของ ค่าลดหย่อนนะครับทุกคนก็จะมีค่าลดหย่อนตัวเองอยู่แล้วส่วนค่าลดหย่อนประกันสังคมเนี่ยก็ คุณก็ต้องคำนวณนะครับทั้งปีประกันสังคมจะเสียกี่บาท แล้วก็มากรอกให้ถูกต้องนะครับโปรแกรมไม่ได้คำนวณอัตโนมัตินะครับในส่วนของ ช่องอื่นๆเนี่ยคุณต้องคำนวณและกรอกเองนะครับ ทีนี้เรา มาดูกันนะครับ โปรแกรมของเราเนี่ยจะมี ตัวช่วยควบคุมในเรื่องของวันที่เริ่มงานกับวันที่ลาออกด้วยเช่นสมมุติว่าผมปรับพนักงานคนที่6เนี่ยให้เริ่มงานนะครับในวันที่ 15 เดือนกุมภาพันธ์ 2021 นะครับ ผมก็จะกรอกนะครับ การกรอกวันที่เนี่ยคุณจะต้องกรอกให้ถูก format นะครับ มันจะกรอกเริ่มต้นที่เดือน slash วันที่นะครับ slash ปีคริสตศักราชนะครับ ก็เดือน slash วัน slash ปีคริสตศักราช อันนี้จำให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดกรอกผิดเนี่ย ระบบก็จะ ใส่วันที่ผิดนะครับคำนวณผิด เพราะฉะนั้นกรอกให้ดีนะครับ นี่พอกรอกเสร็จนะครับ ถ้าวันที่ที่เรากรอกถูกเนี่ย มันก็จะแปลงกลับเป็น format 15/2/2021 นะครับ แล้วก็ ในส่วนของเดือน นี่ เดือนมกราสมมุติแท็บตั้งแต่มกราจนถึงธันวาเนี่ยเป็นแท็บของการจัดการเงินเดือนนะครับ วิธีการทำเงินเดือนนะครับ ในแต่ละเดือนเนี่ยเราจะเริ่มที่ปุ่ม start นะครับ ปุ่ม start ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับเรามากำหนดนะครับว่า ชื่อเดือนถูกไหมปีถูกไหมนะครับ แล้วก็อัตราประกันสังคมถูกไหมนะครับ สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้ยกตัวอย่างเช่น ผมบอกว่าลูกจ้างเนี่ยต้องโดนหักแค่ 1.5% นะครับ แล้วนายจ้างก็ สมทบอีก 1.5 นะครับ คุณอาจจะกำหนดเปอร์เซ็นต์ของนายจ้างและลูกจ้างไม่เท่ากันก็ได้นะครับตัวอย่างผมกำหนด 1.5 ไว้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ คุณก็มากำหนดรายได้อื่นนะครับ ว่าพนักงานแต่ละคนมีค่าล่วงเวลามีค่านายหน้า ค่าคอมหรือรายได้อื่นๆไหมนะครับ เช่นผมบอกว่า พนักงานคนที่2เนี่ยมีค่านายหน้าอีก 10,000 บาท นะครับ ตามนี้เลยนะครับ แล้วเราก็จะสังเกตเห็นว่าในรายการหักคนที่มีรายการพิเศษ เช่น ภาษีหักที่เรากำหนดเอาไว้นะครับ ของนายคนแรกเนี่ยที่เราบอกว่าเอ้ยภาษีหักเนี่ย ให้คำนวณไปเลยนะครับ ที่ 24,000 นะครับ แล้วก็คนที่2มีกยศ 12,000 นะครับ เนี่ยเขาก็จะ โดนหักเป็น 2,000 บาท นะครับกยศก็ 1,000 บาทนะครับ แล้วก็กองทุนสำรองเลี้ยงชีพไม่มีก็จะใส่ศูนย์ไปอัตโนมัติเลยนะครับ ตรงนี้กยศคนที่ไม่มีก็จะใส่ศูนย์ไปอัตโนมัติ ประกันสังคมก็ใส่ศูนย์ทันทีนะครับ ทีนี้ นอกจากนั้นนะครับ ช่องที่เหลือของรายการหักตรงอื่นนะครับรายการหักอื่นมีอีกไหมถ้ามีก็กรอกได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ รายการหักอื่นๆ เช่นพนักงานโดนหักขาดลามาสายหยุดเกิน คุณจะหักตรงนี้ก็หักได้นะครับ ถ้าไม่มีอะไรกรอกเพิ่มเติมนะครับพอเรากดปุ่มคำนวณเนี่ยเขาก็จะคำนวณรายการหักช่องที่เหลือให้นะครับ คำนวณ เรียบร้อยแล้วนะครับพอคำนวณเสร็จนะครับช่องรวมรายได้โปรแกรมก็จะ auto คำนวณมาให้เลยนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของประกันสังคมก็ คำนวณมาให้เลยนะครับถ้าเกิดคุณไม่ชอบคุณก็แค่ เอาเมาส์นะครับลากลงมานะครับแล้วก็กด delete แล้วก็เริ่ม process ตั้งแต่ต้นใหม่สังเกตไหมครับถ้าสมมุติว่าผมปรับ ประกันสังคมเนี่ยเป็น 1.5 ประกันสังคมตรงนี้ก็จะหักเปลี่ยนไปถูกไหมครับ เช่นกันนะครับเช่นเราบอกว่าพนักงานคนที่3เนี่ยโดนหักภาษีณที่จ่ายไว้ 716.67 เพราะคำนวณตามอัตราก้าวหน้าใช่ไหมครับถ้าเราใส่เงินได้เพิ่มเข้าไปอีก ไอ้ภาษีหักของเขาก็จะเปลี่ยนไปจำตัวเลขไว้นะครับ 716.67 ผม ลบทั้งหมดนะครับ ลบทั้งหมดแล้วผมกด start ใหม่นะครับ คนที่2เมื่อกี้เรามีเงินได้ 10,000 จากค่านายหน้าเพิ่มขึ้นนะครับคนที่2ผมเพิ่มขึ้นอีก 10,000 บาทนะครับเดี๋ยวภาษีหักมันก็จะเปลี่ยนไปเพราะโปรแกรมนี้สามารถคำนวณภาษีตามอัตราก้าวหน้าได้นะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องฟิกเงินได้เลยนะครับก็กดปุ่มคำนวณนะครับ ยอดภาษีหักก็จะเปลี่ยนไป ไอตัวประกันสังคมเราเปลี่ยนเป็น 5% แล้วมันก็เลยกลายเป็น 750 นะครับตรงนี้นะครับ ก็ผมทิ้งไว้เท่านี้ 750 เหมือนเดิมแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปลอง ใช้งานกันนะครับ นี่ผมก็กด เริ่มจากการสร้าง payroll slip นะครับพอกดปุ่มเขาก็ถามว่าเราต้องการ payroll slip ในรูปแบบไหนก็คือ preview และ print หรือว่าทำเป็น PDF ไฟล์เลยนะครับสมมุติว่าผมบอกว่าผม preview และ print แล้วกันนะครับวันที่จ่ายเงินเดือนนะครับก็31 มกราคมนะครับ นี่ก็จะออกมาเป็น payroll slip ของพนักงานทีละคนเลยนะครับก็คนที่1เราก็รีวิวแล้วก็ปริ้นแล้วก็ คนที่2ต่อนะครับไล่ไปจนถึงคนสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะพบว่าถ้าพนักงานเยอะๆอะโปรแกรม Excel ทำได้แต่มันก็จะเสียเวลาถูกไหม พนักงาน5คนก็ SME ทั่วไปก็อาจจะมีพนักงานแค่นี้ก็รับไหวนะครับหรือ คุณจะ สร้างเป็น PDF ไฟล์มันก็จะเร็วขึ้นนะครับ สร้างเป็น PDF ไฟล์ก็สาธิตให้ดูแล้วกันนะครับ เลือกเดือนใหม่แล้วผมก็ไป Desktop นะครับกด เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผม ลองเปิด Payroll Slip ตรงนี้ นี่เรียบร้อยมันก็จะมี Payroll Slip ขึ้นมาให้นะครับ ซึ่งสามารถเอาไว้ให้พนักงานใช้สำหรับ ให้ธนาคาร อนุมัติสินเชื่อก็ได้นะครับเนี่ยก็เรียงไป 1-5 คนเลยนะครับผมลบ ไฟล์ทิ้งก่อนนะครับจะได้ไม่รก ต่อมานะครับสมมุติว่าคุณต้องการยื่นประกันสังคมประกันสังคมจะมี2ปุ่มนะครับปุ่มแรกกับปุ่มที่2ต่างกันยังไงนะครับปุ่มแรกเนี่ย ก็จะเป็นประกันสังคมที่เป็นในลักษณะของ กระดาษนะครับเลือกวันที่เราจะยื่นประกันสังคมก็เป็นวันที่15กุมภาพันธ์นะครับ นี่เขาก็จะคำนวณมาให้นะครับ นี่อัตราสมทบ 5% นะ เท่านี้นะครับใบปะหน้านะครับแล้วก็ในส่วนของใบแนบก็ สามารถทำได้ด้วยนะครับตรงนี้ นะครับ ต่อมานะครับ ประกันสังคมไปแล้วอันนี้ประกันสังคมออนไลน์นะครับคุณก็สามารถที่จะ Copy ข้อมูลพนักงานเนี่ยไปยื่นประกันสังคมออนไลน์ได้นะครับตรงนี้ ทะเบียนเงินเดือนนะครับ Payroll Slip ประกันสังคมเรียบร้อยแล้วต่อมาที่ทะเบียนเงินเดือนก็ปุ่มทะเบียนเงินเดือนได้เลยนะครับก็จะเป็นทะเบียนเงินเดือนโผล่ขึ้นมานะครับซึ่งเราก็ปริ้น นะครับส่งสรรพากรได้เลยนะครับ ไม่ใช่ปริ้นส่งสรรพากรปริ้นเพื่อเอาไปเป็นหลักฐานการบันทึกบัญชีได้เลยนะครับ โอเค นะครับ ต่อมานะครับ สังเกตไหมครับว่าพนักงานเนี่ยจากเดิมใน name list เรามี6คนแต่เราบอกว่าคนที่6เนี่ยเริ่มงานวันที่15เดือน2เพราะฉะนั้นเดือนแรกเขาจะไม่โผล่มา พอเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมมาเริ่มทำต่อเดือนกุมภาพันธ์ ผมก็กำหนดอัตราไว้นะครับว่าเขาควรจะเป็นเท่าไหร่ก็อาจจะเป็น1.5 1.5 นะครับแล้วก็กด start นะครับ ผมให้เดือนกุมภาพันธ์ คนที่6เริ่มงานแล้วเพราะฉะนั้นคนที่6ก็ มี รายการโผล่เข้ามานะครับสมมุติ ตรงนี้เข้ามาเรียบร้อยแล้วพอเรากด start เนี่ยไอตัว rate ตรงเนี้ยมันจะไปอิงกับในส่วนของ info ที่เราตั้งเอาไว้เป็น default ถูกไหมครับ เราต้องมาเปลี่ยนตรงนี้ก่อนนะ ให้เขาหัก 1.5 กับ 1.5 นะครับแล้วก็กดคำนวณภาษี นะครับ เนี่ย สังเกตไหมครับประกันสังคมก็จะเปลี่ยนมานะครับ เหลือ 1.5% นะครับแล้วก็พอเราไปดูประกันสังคมเนี่ยส่วนของนายจ้างก็ 1.5 ด้วยเหมือนกันนะ นี่ส่วนของนายจ้างก็ 1.5 เท่ากัน ตามที่เราเซตไว้นะครับ สมมุติฟังก์ชันอื่นผมไม่เปลี่ยนแล้วผมจะไปโชว์อีกอันนึงนะครับว่ากรณีที่เราบอกว่า พนักงานเนี่ยมีการปรับเงินเดือนนะครับสมมุติว่าเราบอกว่าเดือน 3 ก่อนที่เราจะเริ่มทำเนี่ยพนักงานคนที่ 1 ซึ่งเป็นกรรมการเนี่ยบอกว่า 50,000 ใช้ไม่พอแล้ว ขอเป็น 70,000 ละกันนะครับแล้วก็ คนที่ 5 เนี่ยบอกว่าขอลาออกละกันนะครับลาออกในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2021 นะครับผมก็ไปเริ่มเป็นเดือน slash วัน slash ปีนะครับ ถ้าเรากำหนดวันที่ลาออกแสดงว่าคนที่ 5 ไม่ควรอยู่แล้วนะครับในเดือนถัดไปนะครับเรามาเริ่มเดือนมีนาคมนะครับผมกด start นะครับ คนที่ 5 หายไปถูกไหมครับ นี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วผมก็คำนวณภาษีตามปกติได้เลยนะครับ นี่สมมติผมบอกว่าเอ้ยให้พนักงานคนที่ 1 ลาออกด้วยเลยดีกว่านะครับลาออกไปเลยในเดือนที่ 3 นะครับก็จะเป็นวันที่ 3/31/2021 นะครับเดือนต่อไปนะครับในเดือนที่ 4 เนี่ย กรรมการก็จะไม่มีแล้วนะครับกรรมการบอกโดนภาษีเยอะขอออกนะครับ นี่ก็จะเหลือ 2 3 4 6 นะครับกดคำนวณภาษีได้เลยนะครับ ทีนี้ ต่อมานะครับเดี๋ยวผมเนี่ยเนื่องจากระบบ New e-filing ของกรมสรรพากรที่ผมกำลังอัดเทสอยู่เนี่ยเขาเปิดให้ใช้ได้เริ่มตั้งแต่เดือนกันยายนนะครับซึ่งผมเนี่ยอัดเทปอยู่ในเดือน พฤศจิกายนเพราะฉะนั้นผมจะลองยื่นภาษีของเดือน 10 นะครับเป็นภาษีภงด1นะครับเดี๋ยวผมจะ สกิปข้ามไปเดือน 10 เลยนะครับ ผมได้ทำเงินเดือนนะครับไล่ไปทุกเดือนตั้งแต่เดือน 6 7 8 9 10 มาถึงเดือน 10 แล้วนะครับซึ่งเป็นเดือนที่ผมเนี่ยจะโชว์ในเรื่องของการยื่นภาษีภงด1นะครับเวลาที่เราจะยื่นภงด1ออนไลน์นะครับ เราก็แค่ไปที่แท็บภงด1ออนไลน์ตรงนี้นะครับแล้วคุณกดสร้างไฟล์ text นะครับแล้วคุณกรอกวันที่จ่ายเงินสมมุติผมกำลังทำเดือน 10 ผมก็กรอกเป็นวันที่ 31/10 นะครับทับ2021นะครับเป็น format dd/mm/yy นะครับกดโอเคนะครับ แล้วก็เลือกเดือนที่ต้องการสร้างไฟล์ก็คือเดือน 10 นะครับไฟล์ข้อมูลนะครับที่เป็น text file เนี่ยก็จะถูกส่งเข้ามาในโปรแกรมเงินเดือนเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็แค่กดไฟล์แล้วก็ save as นะครับไว้ที่ desktop นะครับ นี่พอเปิดตรงนี้เซฟไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะทำการยื่นภาษีนะครับโดยใช้โปรแกรม RDPrep ช่วยนะครับ RDPrep เนี่ยก็จะเป็นโปรแกรมช่วยในการ จัดเตรียมข้อมูลในการ ยื่นภาษีนะครับ ผมจะยื่นภาษีโดยการโอนย้ายจาก text file เนี่ยเป็นไฟล์ .rdx นะครับ ผมเปิดโปรแกรม RDPrep ขึ้นมา เข้าเมนูโอนย้ายข้อมูลนะครับ เลือกภงด1นะครับ กรอกเลขประจำตัวผู้เสียภาษีของบริษัทผมนะครับ บริษัทผมจด VAT ก็เลือกประเภทนะครับ ว่าผมจด VAT สาขาที่ยื่นก็คือ0นะครับก็คือสำนักงานใหญ่นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์เดือนตุลาคมนะครับ ที่เมื่อกี้เราสร้างไว้นะครับ เดือนภาษีเดือนตุลาถูกแล้วนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนถ้าเกิด ต้องการเปลี่ยนก็เลือกไปที่ปฏิทิน แล้วเดี๋ยวก็เลือกเดือนเอา ยื่นปกตินะครับ ประเภทเงินได้พวกนี้ทำตามนี้เลย 1 2 3 4 นะครับ 1 2 3 ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย การแบ่งแยกข้อมูลดูหน่อย ผมแบ่งแยกด้วยตัวคั่นนะครับ ผมก็จะใช้ว่าเป็นสัญลักษณ์ตัวคั่น บรรทัดแรกเป็นชื่อคอลัมน์ไหมไม่ใช่นะครับบรรทัดแรกเป็นข้อมูล ผมก็ ไม่ต้องเลือกไปนะครับ <coughs> กดถัดไปนะครับตรงนี้ผมล้างข้อมูลนะครับ ผมจะมาแมทข้อมูลให้ดูนะครับเงินได้ตามมาตรานะครับ อยู่ในคอลัมน์ไหนนะครับ มันก็จะมีตั้งแต่0ถึง6วิธีการนับก็คืออันนี้ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ มีหลายคอลัมน์เหมือนกัน เราก็ไปดู มันจะอยู่คอลัมน์ที่ 1 0 1 2 3 4 5 คอลัมน์ประมาณเลข 5 นี่เลข 5 เจอแล้วครับ เขาจะโชว์ข้อมูลของบรรทัดที่ 1 มาให้เราดูด้วย มันก็เลยดูง่ายนะครับ ลำดับจริงๆแล้วเราใส่เฉพาะช่องที่เป็นดอกจันก็ได้นะครับ แต่เราจะใส่ช่องอื่นก็ได้ เขาไม่ได้ห้ามนะครับ ช่องที่ไม่มีดอกจัน สมมุติผมมีช่องลำดับ ผมก็ใส่เพิ่มเข้ามานะครับ เลขประจำตัวผู้เสียภาษีคำนำหน้าชื่อไม่บังคับ แต่เรามีข้อมูลก็ใส่ไป ชื่อทดสอบ 2 นามสกุลทดสอบ 2 ชอบเสียภาษีนะครับ วันเดือนปีก็ตรงนี้ดู format ก่อน ปีพศถูก D D M M Y Y Y ถูกตรงกันนะครับ เงินได้ตรงนี้ ภาษีหักตรงนี้นะครับ แล้วก็เงื่อนไขการหักก็คือเลข1นะครับ แล้วก็กดปุ่มโอนย้ายนะครับ โปรแกรมก็จะบอกว่ามีทั้งหมด 4 รายการนะจำนวนเงินรวม 135,000 จำนวนภาษีคือ 2,700 2,729.17 นะครับ เราลองกลับไปเช็คกับ ทะเบียนเงินเดือนเดือน 10 ก่อนดีกว่าว่าตรงหรือเปล่านะครับ สมมติตรงนี้นะครับ เราลองดูตรงหรือเปล่า จะใช้วิธีการเอาเมาส์นะครับ ไปคุมดูก็ได้ 135,000 บาทนะครับ กับภาษีหักคือ 2,729.17 ตรงนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ หรือบางคนบอกว่าเฮ้ยเราเรียกทะเบียนเงินเดือนมาดูเลยสิ เรียกทะเบียนเงินเดือนมา มันก็จะมีซ้ำให้นะครับ ซึ่งก็จะรู้เลยนะครับว่าถูกไหมนะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะสรุปข้อมูลมานะครับ เราก็กดถัดไปนะครับอันนี้เราพิมพ์ใบแนบกับพิมพ์แบบได้เลยนะครับ สมมติผม จะไม่พิมพ์ตรงนี้แล้วไป พิมพ์ในส่วนของตอนยื่นออนไลน์ก็ได้ผมลองพิมพ์ใบแนบให้ดูแล้วกันนะครับแต่แบบไม่พิมพ์ เพราะว่าเวลาแบบพิมพ์จาก RDPEP เนี่ยมันจะ ไม่มีข้อมูลของบริษัทเรานะครับนี่ ผมปิดลงมาก่อน นะครับแล้วไปดูในส่วนของ ใบแนบนะครับก็จะครบนะครับถูกต้องนะครับตรงนี้แล้วก็ถ้าเป็นแบบ ก็จะมีชื่อออกมาด้วยเห็นไหมค่อนข้างโอเคนะครับเอ้ยไม่มีชื่อนะครับจะเป็นโล่งๆนะครับ ผมเลยไม่ค่อยชอบปริ้นจากโปรแกรม RDPEP นะครับ ผมสร้างข้อมูลแล้วไปยื่นออนไลน์ดีกว่านะครับ ตรงนี้นะครับกดบันทึกไว้นะครับ เรียบร้อยแล้วผมไปเปิดโปรแกรมกรมสรรพากรดีกว่านะครับ เว็บ RD นะครับตรงนี้ เว็บไซต์กรมสรรพากร เลือกไปที่ยื่นแบบทุกประเภทที่ e-filing นะครับ เข้ารหัสนะครับ เข้ารหัสเสร็จกรอกเลขที่ นิติบุคคลนะครับแล้วก็กรอก password กดเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ภงด.1อัปโหลดไฟล์นะครับตรงนี้ เลือกไฟล์ที่เราอัปโหลดสร้างขึ้นมาก็คืออันนี้เลยนะครับ กดนำเข้าข้อมูลนะครับ นี่ จากนั้นกดยืนยันการนำเข้านะครับ ระบบก็จะ สรุปข้อมูลเรานะครับว่าเรามีภาษีที่ต้องเสียทั้งสิ้น 2,729.17 เรามาพิมพ์แบบตรงนี้ก็ได้นะครับถ้าเราไม่ได้พิมพ์ใน RDPEP ไว้ก็มาพิมพ์ตรงนี้ตรวจสอบถูกไหม 103,500 กับ 2,700 อ๋อถูกนะ พิมพ์แบบนะครับแบบก็จะมี ตรงนี้ให้มานะครับ ข้อมูลบริษัทเราครบนะครับผมก็จะมาชอบพิมพ์ตรงนี้มากกว่านะครับแล้วก็ตกลงยื่นแบบนะครับเขาก็จะโชว์มาอีกรอบหนึ่งให้เรารีวิวดูนะครับถ้าเราต้องการยื่นแบบก็กดยืนยันการยื่นแบบนะครับแต่วิดีโอนี้ สาธิตให้ดูเฉยๆไม่ต้องยืนยันนะครับ กลับมาที่โปรแกรมประกันสังคมต่อก็จะเหลืออีก2ฟังก์ชันที่เรากำลังจะ มาสาธิตก็คือภงด.1กกับหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่ายนะครับผมก็จะทำเดือน11นะครับ กับเดือน12ต่อนะครับนี่ทำไปก่อน ครบ 1 ปีแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะ ต้องมีหน้าที่ในเรื่องของการยื่นภงด1กถูกไหมครับ กับ 50 ทวิภงด1กจะยื่นรายได้ของพนักงานทุกคน แม้ว่าเขาจะลาออกไปแล้วนะครับ เพื่อรวมว่าเขามีรายได้ในปีเนี่ยกิจการมีการจ่ายเงินเดือนพนักงานทั้งหมดกี่คน เงินได้รวมกี่บาท ภาษีหักเท่าไหร่นะครับ เราก็มากดแล้วก็มีประกันสังคมรวมเท่าไหร่นะครับ เราก็มากดภงด1กตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกนะครับ print preview ดูก็ได้นะครับ ก็จะเป็นใบแนบนะครับ ตรงนี้ นะครับ ส่วนแบบคุณไปกรอกเองนะครับ เรามีใบแนบให้แล้วนะครับ แล้วก็ 50 ทวิตรงนี้ได้เลย ก็จะเป็น preview หรือปริ้นเป็น PDF ก็ได้ ก็เป็นฟอร์มแบบนี้นะครับ สามารถใช้ได้ก็มีทั้งหมด 6 คนเรียงกันไปนะครับ ซึ่งถ้า พนักงานไม่เยอะก็ทำได้ แต่ถ้าเกิดพนักงานเป็น100คนเนี่ย ก็แนะนำว่าสั่งเป็น PDF ไฟล์มันก็จะ ประหยัดเวลาเราไม่ต้องมานั่งดูทีละคนนะครับ ก็สั่งพิมพ์ไปเลยนะครับ ระบบก็จะ auto พิมพ์ไปให้ นะครับ นะก็ใช้เวลาหน่อย แต่ก็เร็วกว่ามานั่งเปิดปิดนะครับ นี่ผมปิดให้ดูนะครับ ก็ ภงดนี่ หักในที่จ่ายก็โผล่มาแล้วนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็มีทั้งเลขที่นายจ้าง มีทั้งเลขที่ประกันสังคมนะครับ เรียกว่าครบนะครับ อันนี้เป็น เรียบร้อยนะครับ โอเค มีเงินสมทบประกันสังคมรวมทั้งหมดเท่าไหร่ก็กรอกไว้ด้วยอยู่ตรงนี้นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ก็ ลองไปเล่นดูก็ได้นะครับ ว่าติดปัญหาหรือมีบั๊กตรงไหนนะครับ ก็สามารถ คอมเมนต์เข้ามาเพื่อให้เราปรับปรุงเวอร์ชันหรือแก้ไขบั๊กให้นะครับ ก็โปรแกรมนี้ถูกใช้มาอย่างทรหดอดทนแก้ไขหลายเวอร์ชันมาก ตั้งแต่เวอร์ชัน1 จนไปถึงเวอร์ชัน2-10 แล้วนะครับ ผ่านการแก้มาไม่ต่ำกว่า 20 ครั้งแล้วก็คิดว่าน่าจะค่อนข้างโอเคแล้วนะครับสำหรับโปรแกรม Excel ช่วยจัดทำเงินเดือนอันนี้นะครับ ก็สิ่งที่ระวังนะครับ ผมเน้นย้ำคือ 1 คือเรื่องของ format วันที่นะครับ ว่าใส่ให้ถูกวันที่เริ่มงานนะครับ วันที่ลาออกมีผลนะครับ แล้วก็ถ้าพนักงานคนไหนไม่มีเลขที่บัตรประชาชน เราจะไม่สามารถใช้โปรแกรมนี้ได้ เพราะว่าสังเกตไหมครับ พนักงานทุกคนเนี่ยจะถูกเอาไปยื่นทั้งภงด1ภงด1กถ้าภงด1คุณไม่มีเลขที่ผู้เสียภาษีโปรแกรมมันก็ error ถูกไหมครับภงด1ก ก็ error ทำไม่ได้ มันกระทบหลายส่วนนะครับ ก็ กรอกข้อมูลพวกนี้ให้ครบนะครับ เนี่ย ชื่อสกุลเลขที่บัตรประชาชนวันที่เริ่มงานฐานเงินเดือนตรงนี้กรอกให้ครบ ก็จะใช้โปรแกรมได้แล้วนะครับ ก็จบเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ